เรื่องของอวกาศที่มนุษย์พยายามค้นหาคำตอบมาโดยตลอดหลายทศวรรษด้วยความพยายามพัฒนาเทคโนโลยีหลากหลายที่ต้องการท้าทายสิ่งที่อยู่นอกโลก ประเทศที่มีการค้นคว้าเป็นประเทศแรกเลยนั่นก็คือประเทศสหรัฐอเมริกา และต่อมาก็ได้เกิดคู่แข่งทางด้านเทคโนโลยีทางอวกาศนั่นก็คือสหภาพโซเวียตหรือปัจจุบันคือสหพันธรัฐรัสเซียซึ่งถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจคู่ปรับตลอดกาลมาโดยตลอดอย่างที่ประชากรโลกทั่วไปทราบกันดีแต่ด้วยความเจริญก้าวหน้าตามกาลเวลาโลกของเราก็เปลี่ยนไปจนมีประเทศหนึ่งที่พัฒนาเทคโนโลยีอวกาศนี้จนกลายเป็นที่พูดถึงกันมากในช่วงเวลาอันรวดเร็วนั่นก็คือสาธารณรัฐประชาชนจีนที่จู่ๆก็กลายเป็นประเทศแถวหน้าที่ทั่วโลกต่างก็ให้การยอมรับซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น Abdulthaitube จะพาไปพบกับเทคโนโลยีอวกาศสุดก้าวกระโดดจากประเทศจีนกันครับ 1. จุดเริ่มต้นความฝันอันยิ่งใหญ่ จุดเริ่มต้นความฝันที่จะมุ่งสู่อวกาศของจีนนั้นเริ่มขึ้นในยุคประธานเหมาเจ๋อตุงหลังจากที่สหภาพโซเวียตสามารถส่งดาวเทียมดวงแรกขึ้นสู่วงโคจรของโลกในปี 1957 โดยครั้งนั้นประธานเหมาได้ประกาศว่าเราจะสร้างดาวเทียมด้วยเช่นกัน 13 ปีให้หลังจีนส่งดาวเทียมดวงแรกขึ้นสู่อวกาศได้สำเร็จในปี 1970 แต่กว่าที่จีนจะส่งนักบินอวกาศไปนอกโลกได้สำเร็จก็ต้องใช้เวลาหลังจากนั้นถึง 3 ทศวรรษ โดยนักบินอวกาศคนแรกของจีนคือหยางลี่เหวยที่ขึ้นสู่ห้วงอวกาศสำเร็จพร้อมกับยานเซินโจว 5 ในปี 2003 หลังจากนั้นภารกิจอวกาศของจีนก็รุดหน้ามาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจีนได้ทุ่มเททั้งความมุ่งมั่นและงบประมาณมหาศาลในการดำเนินโครงการด้านอวกาศจนสามารถก้าวทันประเทศมหาอำนาจอื่นได้อย่างรวดเร็วพร้อมทั้งตั้งเป้าหมายขึ้นเป็นผู้นำในด้านอวกาศของโลกภายในปี 2049 2. ไปเยือนดาวอังคารได้โดยไม่พึ่งใคร เมื่อปี 2020 สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าจีนนั้นประสบความสำเร็จในการปล่อยจรวด Long March 5 Y4 ที่บรรทุกยานสำรวจดาวอังคารไร้มนุษย์ของโครงการเทียนเหวิน-1 เพื่อขึ้นไปสำรวจดาวอังคารที่ถูกปล่อยออกจากศูนย์ปล่อยยานอวกาศเหวินชางที่เมืองเหวินชางมณฑลไห่หนานประเทศจีนเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2020 ซึ่งถือเป็นปฏิบัติการสำรวจดาวอังคารของจีนบนดาวดวงอื่นที่ไม่ต้องพึ่งพาประเทศอื่นเป็นครั้งแรกเพื่อปล่อยยานสำรวจลงบนพื้นผิวดาวอังคารให้สำเร็จภายใน 90 วันซึ่งนั่นถือว่าจีนกลายเป็นประเทศแรกที่ส่งยานโคจรลงจอดและสำรวจบนดาวอังคารได้ครั้งแรก 3. จู้หรง ยานสำรวจพื้นผิวดาวอังคารลำแรกของจีน จากภารกิจส่งยานสำรวจดาวอังคารเทียนเหวิน-1 สู่อวกาศ ซึ่งประกอบด้วยยานโคจร ยานลงจอด และยานสำรวจพื้นผิวจู้หรง หรือชงลี่ ซึ่งตั้งชื่อตามเทพแห่งไฟ อันสื่อถึงการจุดไฟแห่งการสำรวจดาวเคราะห์ของจีน และยังพ้องกับคำว่าหัวซิง ชื่อดาวอังคารในภาษาจีนที่แปลว่าดาวแห่งไฟ หลังออกเดินทางจากโลกมานานกว่า 9 เดือนในที่สุดจู้หรง ยานสำรวจพื้นผิวดาวอังคารลำแรกของจีนก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ลงจอดบนดาวอังคารได้สำเร็จ บนพื้นที่ยูโทเปียแพลนิเทียทางซีกเหนือของดาวอังคาร เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2021 ภารกิจของยานจู้หรงคือการสำรวจสภาพแวดล้อมบนดาวอังคาร โดยใช้กล้องนำทางบันทึกภาพทางภูมิศาสตร์และทำหน้าที่เก็บข้อมูลภูมิประเทศตลอดเส้นทาง เพื่อเลือกเป้าหมายในการตรวจสอบขณะเรดาร์ตรวจใต้พื้นผิวสำรวจรวบรวมข้อมูลโครงสร้างชั้นใต้พื้นผิวดาวอังคาร และวิเคราะห์โครงสร้างพื้นผิวระดับตื้น รวมถึงสำรวจความเป็นไปได้ที่จะพบน้ำใต้ดินและน้ำแข็ง 4. สถานีอวกาศ Tiangong-1 สถานีอวกาศของตัวเอง ในปี 2021 นั้นถือเป็นปีที่จีนโชว์ฟอร์มความสำเร็จในห้วงอวกาศสู่สายตาชาวโลกได้อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การสร้างประวัติศาสตร์ที่ส่งยานลงจอดดาวอังคารได้สำเร็จ ไปจนถึงส่งนักบินอวกาศออกไปปฏิบัติการก่อสร้างสถานีอวกาศ Tiangong-1 นอกโลก การตั้งชื่อสถานีอวกาศว่าสถานีอวกาศเทียนกงที่แปลว่าพระราชวังบนสวงสวรรค์นั้นก็เพื่อหยัดยืนด้วยขาตัวเองอย่างมั่นคง ส่วนหนึ่งยังมาจากแรงผลักดันจากการถูกสหรัฐอเมริกาบอยคอตไม่ให้จีนเข้าร่วมในโครงการสถานีอวกาศนานาชาติ สถานีอวกาศหนึ่งเดียวที่โคจรอยู่ในอวกาศ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสหรัฐ รัสเซีย แคนาดา ยุโรป และญี่ปุ่น ซึ่งจีนมีความคิดในขณะนั้นว่าการก่อสร้างสถานีอวกาศและห้องปฏิบัติการอวกาศแห่งชาติ ถือเป็นเป้าหมายที่สำคัญในการบรรลุยุทธศาสตร์ 3 ก้าวของภารกิจการบินอวกาศ โดยใช้มนุษย์ควบคุม รวมถึงโครงการสำคัญที่มีเป้าหมายยกระดับความแข็งแกร่งด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจีน รวมถึงด้านอวกาศ ทั้งนี้โครงการการบินอวกาศพร้อมมนุษย์ของจีน เริ่มขึ้นในปี 1990 ตามยุทธศาสตร์ 3 ก้าว ซึ่งปัจจุบันได้ก้าวสู่ก้าวที่ 3 กล่าวคือการสร้างสถานีอวกาศ โดยจะตอบโจทย์การประยุกต์ใช้ทางอวกาศ โดยมีคนดูแลสถานีอวกาศในระยะยาวเรียบร้อยแล้ว หลังจากการก่อสร้างแล้วเสร็จ สถานีอวกาศเทียนกงที่โคจรอยู่ใกล้โลก จะกลายเป็นฐานที่มั่น และสถานที่อยู่อาศัยของนักบินอวกาศในระยะยาว และเป็นสถานที่ปฏิบัติภารกิจของนักบินอวกาศ ผู้ดูแลรักษาอุปกรณ์ ซ่อมบำรุง และยืดอายุการใช้งานของสถานี 5. เซินโจว-13 กับภารกิจนักบินอวกาศที่ยาวนานที่สุดของจีน เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2021 จีนสำเร็จในการส่งทีมนักบินอวกาศชุดที่ 2 พร้อมด้วยยานเซินโจว-13 ขึ้นสู่วงโคจร เพื่อสานต่อภารกิจก่อสร้างสถานีอวกาศเทียนกง โดยทีมนักบินอวกาศ 3 คนประกอบด้วย ไจ๋จื้อกัง เย่กวงฟู่ และหวังย่าผิง ซึ่งถือเป็นผู้หญิงคนแรกของจีนที่ได้เดินทางไปยังสถานีอวกาศ โดยนักบินทั้ง 3 คนจะใช้เวลาอยู่นอกโลกเป็นเวลา 6 เดือน ซึ่งนับว่าเป็นภารกิจในอวกาศที่นานที่สุดของประเทศจีน ในระหว่างการใช้ชีวิต 6 เดือนในห้วงอวกาศ นักบินอวกาศทั้ง 3 ในภารกิจเซินโจว-13 จะทดสอบและตรวจสอบเทคโนโลยีต่างๆในการประกอบสถานีอวกาศแห่งใหม่ รวมทั้งทดลองทางวิทยาศาสตร์อีกหลายอย่าง เช่น การทดลองด้านการแพทย์ในอวกาศ และการศึกษาทางฟิสิกส์ในสภาวะความโน้มถ่วงต่ำ 6. จับมือรัสเซียเดินหน้าสำรวจดวงจันทร์ ทั่วโลกยังจับตาความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญในการจับมือร่วมกันระหว่างจีนกับรัสเซีย ซึ่งได้ลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ว่าด้วยการร่วมสร้างสถานีวิจัยดวงจันทร์นานาชาติ เมื่อวันที่ 9 มีนาคม ปี 2021 โดยจะเปิดกว้างให้ประเทศที่สนใจสามารถเข้าถึงได้ นอกจากนี้หากโครงการสถานีวิจัยดวงจันทร์ดำเนินไปอย่างสำเร็จ จะส่งผลให้จีนนั้นขยับเข้าใกล้ความสำเร็จอีกขั้นในการนำยานอวกาศที่มนุษย์ควบคุมลงจอดบนดวงจันทร์ องค์การบริหารอวกาศแห่งชาติจีนกล่าวว่า จีนกับรัสเซียจะใช้ประสบการณ์ด้านวิทยาศาสตร์อวกาศที่สั่งสมมา การวิจัยและการพัฒนา รวมถึงอุปกรณ์และเทคโนโลยีอวกาศ เพื่อร่วมกันวางโรดแมปสำหรับสร้างสถานีทางวิทยาศาสตร์ระหว่างประเทศบนดวงจันทร์ ไม่เพียงเท่านั้น คณะนักวิทยาศาสตร์จีนยังกำลังประเมินความเป็นไปได้ในโครงการส่งยานอวกาศไปยังสุดขอบระบบสุริยะ ซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ 1.5 หมื่นล้านกิโลเมตร ภายในปี 2049 ซึ่งเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 100 ปี การสถาปนาประเทศจีน 7. วางแผนเตรียมส่งมนุษย์อวกาศไปดาวอังคารปี 2033 จีนเตรียมส่งมนุษย์อวกาศไปเยือนดาวอังคารเที่ยวแรกในปี 2033 และหลังจากนั้นก็ติดตามด้วยเที่ยวบินเป็นประจำทุก 2 ปี ภายใต้แผนการระยะยาวในการสร้างฐานที่จะมีผู้พำนักอาศัยอย่างถาวร รวมทั้งขุดค้นทรัพยากรต่างๆ บนดาวเคราะห์สีแดงดวงนี้ นับเป็นครั้งแรกที่จีนเปิดเผยรายละเอียดแผนการอันทะเยอทะยานนี้ ซึ่งจะทำให้การแข่งขันกับอเมริกาในการส่งมนุษย์ขึ้นดาวอังคารดุเดือดยิ่งขึ้น หลังจากแดนมังกรดำเนินภารกิจเยือนดาวเคราะห์สีแดงครั้งปฐมฤกษ์ ทั้งนี้เนื่องจากมนุษย์จะขึ้นไปอยู่บนดาวอังคารได้นั้น มนุษย์อวกาศจำเป็นต้องสามารถใช้ทรัพยากรต่างๆบนดาวได้ เช่นการสกัดนำเอาน้ำใดๆก็ตาม ซึ่งอยู่ใต้พื้นผิวขึ้นมาใช้ การผลิตออกซิเจน และการผลิตกระแสไฟฟ้า นอกจากนั้นจีนยังต้องพัฒนาเทคโนโลยีในการนำมนุษย์อวกาศกลับสู่โลกได้อย่างปลอดภัยด้วย ทั้งหมดนี้นับเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญของวงการอวกาศจีนในรอบปีที่ผ่านมา ซึ่งก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่าความฝันในการสำรวจอวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาล จีนจะพัฒนาต่อไปได้ไกลถึงแค่ไหน ในฐานะมหาอำนาจด้านอวกาศรายใหม่ที่ทั่วโลกให้การจับตา